สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Assassin's Creed Codename Jade นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือ Assassin's Creed ภาคใหม่นะครับ ในภาคนี้นะครับจะเป็นแผนที่แบบ Open World นะครับผจญภัยในประเทศจีนหรืออะไรทำนองนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ จะเป็นเนื้อเรื่องในยุคจีนโบราณหรืออะไรทำนองนี้นั่นเอง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ เกมนี้จะสามารถเล่นได้สำหรับคนที่ลงทะเบียนอ่าล่วงหน้าในการเข้าร่วม test นั่นเองเนาะ โอเค โดดลงไปเลย นี่
Not bad.
นี่เรียบร้อยครับ
You're a natural at this.
นี่โดดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศในเกมนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัวการ test นะ จะมี ยู ไอ ดี อยู่หน้าจอนั่นเองท่านผู้ชมครับ ฟึบ
This way.
วิ่งไป ครับ
I suspect the stone will be in the midst of the fight.
วิ่งไปก่อน
Alive.
ไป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 
I'll take the one on top.
ค่อยๆเดินเข้าไปครับ ทำการ stealth เรียบร้อยครับผม ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป นี่ครับ อืม โอ้โห ระบบการต่อสู้ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เกมนี้มันมีตัวโหมด co-op ด้วยนะครับนะ ที่สามารถเอาไปฟาร์มทรัพยากรนะครับถามว่าตัวเกมมีระบบกาชาไหมมีนะครับ
Look over there.
สุ่มในส่วนของอาวุธกับชุด
Don't flatter yourself.
อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ
He might have a clue on him about the whereabouts of the stone.
จัด ไป ถือว่าน่าเล่นอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าตอนเปิดให้บริการจริงๆนะครับ
Techniques you know on the sea over there.
เกมนี้ จะ
They are intriguing.
Pay to win ขนาดไหนนะ โดยเกมจากค่าย Tencent เจ้าเก่านั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ โดนไป โดนไป โดนไปแล้ว
I'll catch up.
ไปไหนต่อล่ะเนี่ยลูกพี่ มา เรามาทางนี้แล้วกันนะ ผมว่า เล็งก่อน อ่ะ อันนี้การโจมตี กระโดดลงไปดิ นี่ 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 พอฟันแบบนี้ผมว่ามันเหมือน เอ่อ เกมแอคชั่นทั่วไปเลยนะ เข้ามาบวกเลยแล้วกัน เข้ามาบวกเลยแล้วกัน skill ไปดิ นี่ครับ อย่างกับบาซาร่าแล้วเนี่ย <laughs> assassin กลายเป็นบาซาร่าไปแล้วนะ เหมือน assassin เอ้ยไม่ใช่เหมือน Assassin's Creed ภาคใหม่หรือเปล่า เออ ประมาณนั้น ผมก็ไม่ใช่เป็นแฟน Assassin's Creed ด้วยนะครับ เคยเล่นแต่ภาคแรกนานมาแล้ว <laughs> นี่ โดน โดนไหมล่ะ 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 โดนดี โดนไปหนึ่งบนท่า โดนดี โดนดี ยาวไป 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 ปึ๊บ โจมตีไป skill มาครับ นี่ โอเค ชึบ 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 โดนไป skill มาแล้ว นี่ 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 เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อย ชุ่ม บุ้ม เรียบร้อยครับผม อีกตัวหนึ่งนี่ครับ ทำอะไรพ่อหนุ่ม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 นี่ อยู่ไหนอีกเอ่ยเรียบร้อยไปหมดแล้วนะ
Having defeated a number of Roman soldiers.
แล้วก็มันจะมีการเล่าเรื่องนะครับเรา skip ข้ามไปเลยนะครับเราจะได้ไปแบบรวดเร็วนะคือมันจะมีภารกิจให้เราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะมันจะมีเลเวลในส่วนของตัวละครกำหนดนะครับน่าจะตันอยู่ที่ประมาณเลเวล อ่าถ้าถ้าดูไม่ผิดนะประมาณสี่สิบมั้ง
Out.
หลังจากสร้างตัวละครเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเราจะมาโผล่ตรงนี้เลยนะอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกช่วงเวลากลางวันนั่นเอง นะโดดไปเลย นี่เอาใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการ stealth เรียบร้อยไปครับผม แอบไม่ทันแล้วพ่อหนุ่มแอบไม่ทันแล้วใช่ไหม ฟันไป แอบไม่ทันแล้วก็ฟันไป สามารถ loot ของได้นะ เขาเห็นเราแล้วอ่ะ นี่แดดหลบสุดยอดครับผมทำการแดด นี่นี่ นี่ เรียบร้อยครับ เรื่อยๆครับมันจะมีพวกเมนูต่างๆเปิดเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นี่ ปึ๊บ มากันครับผม มา ย่อลงมาก่อน
Quickly, get down.
ย่อลงมาก่อน
Stay in the shadows.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Wait for his approach.
จัดการ stealth ครับนี่เรียบร้อยครับ
This is a good spot. Why don't you whistle to draw their attention?
เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวมา stealth เพิ่มเติมอีก นี่ครับนี่
So,
นี
that on?
่
All right, all right.
เรียบร้อย เรียบร้อย
We'll decide on a winner tonight.
อย่าลืมทำการ loot ของมา
Fastest person to complete the mission and get out of the palace will win ab-
ด้วย นะครับ ตรงนี้ด้วยไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เหรอ ขยับไปทำการ stealth ครับ stealth เป็นท่าโจมตีที่แบบมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วนะสำหรับ assassin นะ เพราะว่าชุดเดียวจอดนะครับ ภารกิจเราอยู่ตรงนู้น มีการสแกนด้วยนะศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ไง โอเค ค่อยๆย่องไปนะจ๊ะ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อย ลุยกันต่อลุยกันต่อ มาด้านนี้หน่อยจ้า ปึ๊บ เรียบร้อย โอเคเราต้องเข้าทางหน้าเหรอ เอาปีนป่ายสิ ระดับนี้แล้วใครเข้าเข้าทางข้างหน้ากัน ค่อยๆย่องไปครับซ้ายมีคนไหม ขวามีคนอยู่ เอ็น พี ซี นะครับ เพื่อนเรา
Fast, but you can't outrun me.
เข้าไปครับ
If our informant is right, the treasure's in the bedchamber on the second floor.
มา ทำการอะไรเอ่ย ขโมยสมบัติเหรอ อ๋อโดดขึ้นไปข้างบน
We'll have to climb the beams and...
ปึ๊บ นี่มาแล้ว
Making your way across the beams, you stumble upon a tense con.
นะครับ น่าจะ ทำการลอบสังหารใคร บางคนนะ
We'll have to climb the beams and sneak in through the storage room. Think you can handle that?
ไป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 
The way's clear.
เปิดออกไป
What did our informant say about the treasure?
เก็บของก่อน
She said, On my honor as a Youxia,
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
I will return this treasure to.
โอ้ยเจอว่ะเขาเจอเราว่ะ นี่ครับ ค่อนข้างช้านะเทียบกับไอตัวที่เราเล่นเมื่อกี้โคตรเทพอ่ะ อันนี้ช้ามาก นี่ นี่ ระวังหลังดีๆนะครับ เพราะว่าโดนลุมนะ แดดหลบดีๆแล้วกัน ไอ้ธนูก่อนแล้วกันไอ้พลธนูเนี่ยไอ้พลธนูเนี่ย พลธนูเนี่ยว่าไง พลธนูว่าไง นี่ โอเค สวยงามนะครับ ปึ๊บตึ๊บ โอเคครับผมก็พอจะเห็นบรรยากาศ gameplay กันไปแล้วเนาะตัว map ของเกมนี้นะครับก็จะเป็น map ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับเราอยู่แค่โซนตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะเปิดโซนอื่นๆเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับเป็น map ที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ เมนูในเกมนะครับมีอะไรบ้างเช่นตัวอาวุธนะครับอาวุธในเกมนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวพลังโจมตีที่แตกต่างกันไปนะแล้วก็มี skill ทักษะขึ้นอยู่กับการอัปเกรดด้วยนะครับว่าเราจะมีพลังโจมตีอะไรแบบไหนนะตรงนี้ก็เหมือนพวก action ทั่วไปนะครับ แล้วก็เมนูทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายบนเลยนะครับมีตัวละครนะครับใส่อุปกรณ์อะไรอยู่บ้าง Inventory มีของอะไรเก็บอยู่บ้างอะไรประมาณนี้อาวุธนะครับ ในส่วนของตัวภารกิจนะครับเราติดตามภารกิจอะไรอยู่ Achievement นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวภารกิจที่เราสำเร็จแล้วนะครับไปรับของรางวัลเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนู shop เฉยๆนะ นะ detail นะครับตอนนี้เรามีรายละเอียดที่สำเร็จ Achievement อะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะครับกิจกรรม login รายวันพวก Daily Login เนาะปกติเลยนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนได้นะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆไกลๆนะครับจะมีโหมด Co-op ด้วยนะครับนะตามที่เขาเคยบอกกันไว้นะ โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Through the